ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວລົດ ຊາແນວ. ຕອນນີ້ບ່າວລົດກະຢູ່ທີ່ຖະໜົນພະອາທິດພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າປ້ອມພະສຸເມນ. ຖ້າອ່ານຜິດກະຂໍໂທດນຳເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວລົດກະຢູ່ທີ່ຖະໜົນພະອາທິດພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບ່າວລົດຈະພາເຂົ້າໄປເລາະຊົມບັນຍາກາດດ້ານໃນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວລົດຢູ່ຖະໜົນພະອາທິດພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄວາມໜາຂອງປ້ອມພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຕິລະພີ່ນ້ອງ ຄວາມໜາ. ອັນນີ້ເປັນປ້ອມພະສຸເມນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າອ່ານຜິດກະຂໍໂທດນຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ໃດເຄີຍມາແຖວນີ້ແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດຍັງບໍ່ເຄີຍມາເນາະ ກະມາຊົມຄລິບນີ້ພ້ອມໆກັບບ່າວລົດເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວລົດກະມາຄັ້ງແລກຄືກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດເອົາລົດມໍເຕີໄຊມາພີ່ນ້ອງເນາະ ກະສາມາດເຂົ້າມາຈອດດ້ານໃນຕົງນີ້ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກະສາມາດຖາມພີ່ ລປພ ເພິ່ນເນາະ ຜູ້ເພິ່ນຮັກສາຄວາມປອດໄພຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຕົງນີ້ກະໜ້າຈະເປັນສະຖານທີ່ລາຊະການເນາະ ເທົ່າທີ່ບ່າວລົດຮູ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດມີຂໍ້ມູນກະສາມາດອະທິບາຍເພີ່ມເຕີມໃຕ້ຄລິບໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວລົດກະມາຄັ້ງແລກຄືກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍ້ມູນອາດຈະບໍ່ແໜ້ນ ຫຼືວ່າບໍ່ເກັ່ງເນາະ ແຕ່ກະເຫັນແລ້ວສະດຸດຕາພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະກະເປັນສະຖານທີ່ແບບວ່າສວຍງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະກະສະອາດພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບ່າວລົດຈະພາເລາະໄປລອບໆເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕາມບ່າວລົດໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍ. ຢູ່ນີ້ເພິ່ນກໍຈະມີເຈົ້າໜ້າທີ່ທຳຄວາມສະອາດຕະຫຼອດເວລາພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພື່ອຄວາມສວຍງາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ເທົ່າທີ່ບ່າວລົດແນມເຫັນເນາະ ກໍຈະມີປະມານສາມສີ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ກວາດໃບໄມ້ເນາະ ກະເປັນຮັກສາຄວາມສະອາດນັ້ນເອງເນາະ. ດຽວບ່າວລົດກະຈະພາພີ່ນ້ອງເລາະໄປເນາະວ່າບັນຍາກາດຈະເປັນແນວໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ສວຍງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ທຸກຄົນແນມເຫັນຢູ່ໃນຂະນະຕອນນີ້ກໍຄື ພະທີ່ນັ່ງສັນຕິໄຊປາການເນາະ. ຖ້າອ່ານຜິດກະຂໍໂທດນຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມີລັກສະນະ ทรงบ้านไทยพี่น้องเนาะ สวยงามเลยพี่น้องเนาะ ตั้งสง่างามอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดก็จะพาเลาะไปเบิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ ว่าเฮาจะแนมเห็นหยังแหน่ทิวทัศน์เนาะ กะบ่าวลดกะเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อพี่น้อง กะจะพยายามเว้าให้พี่น้องเข้าใจแบบง่ายที่สุดเนาะ ไปพี่น้อง ตามบ่าวลดไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเนาะ ส่วนมากที่บ่าวลดเห็นนี่ก็คือส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติพี่น้องเนาะ หลายเนาะ กะจะเป็นสถานที่หรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งเนาะ เท่าที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีแต่ชาวต่างชาติเนาะ มานั่งกินลมชมวิวว่าซั่นซะเนาะ บรรยากาศกำลังดีพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ต่างชาติเนาะ เท่าที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง บ่หลาย บ่าวลดจะพาไปเบิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตามบ่าวลดไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลดแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ที่เฮาได้เห็นอยู่ไกลๆ พี่น้อง ก็คือสะพานพระราม 8 นั่นเองพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะพาลงเข้าไปถ่ายตรงใกล้ๆ ริมแม่น้ำพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสะพานพระราม 8 พี่น้อง เวลาน้ำขึ้นก็ขึ้นมาฮอดพี้เลยพี่น้อง ขึ้นมาฮอดพี้เลย อากาศดีอยู่ มีดอกไม้สวยๆ งามๆ พี่น้อง อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานำพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีเรือแล่นมาพอดีพี่น้องเนาะ สวยงามพี่น้องเนาะ ดอกไม้อีหยังเนาะพี่น้อง แดงๆ จั่งซี้พี่น้องเนาะ พี่น้อง วิวสวยบ่พี่น้อง วิวสวยบ่ ที่เฮาแนมเห็นสะพานนั่นพี่น้องเนาะ ก็คือสะพานพระปิ่นเกล้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง สะพานพระปิ่นเกล้า บ่าวลดมองไปครั้งแรก คิดว่าเรือจะชนกันพี่น้องเนาะ ตกใจเบิดพี่น้องเนาะ สังเกตดีๆ พี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งใบไม้พี่น้องเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องเนาะ เหมาะแก่การออกมานั่งรับลมชมวิวเนาะ พักผ่อนหย่อนใจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นก๊อกเพิ่นให้ล้างมือเนาะพี่น้องเนาะ บ่แน่ใจว่ากินได้บ่พี่น้องเนาะ ถ้าหิวแฮงๆ นี่สามารถกินได้บ่จักพี่น้องเนาะ บ่าวลดกะจะพาพี่น้องเลาะชมรอบๆ ป้อมพระสุเมรุเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะเลาะไปฮอดไสก็อย่าลืมพี่น้อง ตามบ่าวลดไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเนาะ บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะ เบื้องต้นที่บ่าวลดเคยบอกไว้แล้วต้นคลิปเนาะ เพิ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเนาะ หรือว่าปัดกวาดใบไม้ที่หล่นลงมาจากต้นเนาะ เห็นแล้วกะสวยงามพี่น้องเนาะ กะเห็นแล้วกะคืออยากมาอีกนะพี่น้อง บอกง่ายๆ เนาะ อยากมานั่งรับลมชมวิวบรรยากาศดีๆ แบบนี้พี่น้องเนาะ สถานที่สวยงามพี่น้องเนาะ คลิปนี้กะสิเป็นยาวๆ แหน่เด้อจักหน่อยพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจนำแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้เนาะ ก็คือพระที่นั่งสันติชัยปราการเนาะ ในเบื้องต้นบ่าวลดกะได้แจ้งไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือตั้งสง่างามอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นบ่าวลดก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งท่าเรือด่วนพระอาทิตย์พี่น้องเนาะ ท่าเรือด่วนพระอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างที่บอกแหละพี่น้องเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องเนาะ ที่นั่งเรือเนาะ ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งบ่าวลดก็อยากนั่ง อยากลองนั่งเรือแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิขึ้นจุดใดเนาะ และก็ไปลงจุดใดเนาะ เพราะว่าบ่เคยขึ้นจักเทื่อเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดต้องไปหาข้อมูลแล้วพี่น้องเนาะ อยากขี่เรือนี่ เฮาต้องไปขึ้นจากไสแล้วก็ไปลงไสเนาะ อันนี้เป็นกรณีศึกษาไปก่อนพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็อยากลองล่องเรือเนาะ หารัก เอ้ย บ่แม่น ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าความรู้สึกมันจะเป็นแนวใดเนาะ เพราะว่าบ่าวลดบ่เคยขึ้นเรือแม่น้ำเจ้าพระยาจักเทื่อพี่น้องเนาะ หนึ่งก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปขึ้นอยู่จุดใดเนาะ และก็ไปลงจุดใดเนาะพี่น้อง อันนี้คือบ่ฮู้ข้อมูลอีหลีเนาะ และก็ราคาเท่าใด อันนี้บ่ฮู้เนาะ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวลดแหน่เด้อพี่น้องเนาะ เผื่อว่าบ่าวลดมีโอกาส บ่าวลดก็จะลองขึ้นเรือแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ คือสิม่วนเนาะพี่น้องเนาะ คิดไปก่อนนะ ม่วนแน่นอนเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องเนาะ มาฮอดนี้บ่าวลดก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวลดจนจบเนาะ ด้านหลังของบ่าวลดก็คือสะพานพระราม 8 พี่น้องเนาะ เอา มาฮอดนี้บ่าวลดกะจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง